MOC Service Center รับจบทุกบริการกระทรวงพาณิชย์ นี่มันยังไงล่ะครับ
MOC Service Center บริการครบจบทุกความคาดหวัง ตั้งแต่ศูนย์รวมจุดแรกรับ ตอบกลับทุกข้อสงสัย ส่งต่อฉับไว และใส่ใจให้บริการ
โอเค แล้วทั้งหมดนี่นโยบายของใครครับ
ปลัดกระทรวงพาณิชย์มีนโยบายขับเคลื่อนศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์ รับจบบริการครบทุกความคาดหวัง
ใช่แล้วค่ะ เรามุ่งมั่นพัฒนายกระดับมาตรฐานการให้บริการประชาชน ด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล การให้บริการที่มีคุณภาพ สะดวก รวดเร็ว ไร้มิติด้านเวลา
ก็คือศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์หรือว่า MOC Service Center เรามุ่งมั่นพัฒนามาตรฐานการให้บริการประชาชน ด้วยเทคโนโลยีที่มีคุณภาพ สะดวกรวดเร็วทุกเวลา ซึ่งเป็นหนึ่งในนโยบายของนายวุฒิไกร ลีวีรพันธ์ ปลัดกระทรวงพาณิชย์ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการขับเคลื่อนสู่องค์กรดิจิตอลจากการ Walk-in สู่การบริการรูปแบบออนไลน์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ เรามีช่องทางบริการถึง สิบเอ็ด ช่องทางตามนี้เลยครับหรือถ้าใครสะดวกแบบออนไซต์ก็เข้ามาหาเราได้เลย เราเปิดให้บริการในวันและเวลาราชการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเที่ยงวันเราก็ไม่หยุดพักนะครับ
เยี่ยมไปเลยครับ ว่าแต่จะตอบสนองประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ได้แน่นอนสิครับ เราจัดเต็มให้เลย เริ่มจากการรู้ใจประชาชนก่อน เรามีระบบสำรวจความต้องการผู้ใช้บริการ โดยทำการสำรวจกลุ่มตัวอย่าง สี่ร้อยแปดสิบห้า คน จาก หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบหก คน แล้วนำมาพัฒนาต่อให้ครอบคลุม หก ประเด็น มีทั้งงานบริการ วันและเวลาให้บริการ สถานที่ ความยากง่ายในการเข้าถึง สิ่งอำนวยความสะดวก และการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร ซึ่งจากการสำรวจเราก็ได้เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นลานจอดรถ ตู้กดน้ำ และโซฟาด้านหน้าห้องประชุม และนอกจากนี้ยังได้ปรับปรุงท่าเรือกระทรวงพาณิชย์ เพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชน สามารถเข้าถึงศูนย์บริการได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ รวมถึงการทบทวนแผนบริหารความต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเกิดภัยธรรมชาติ อุบัติเหตุ ซึ่งเรามีการสร้างความเข้าใจ และซักซ้อมแผนอยู่เสมอครับ
โห ดีอย่างนี้ ด้านบุคลากรก็คงไม่แพ้กันเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ เพราะว่าจากผลสำรวจไม่พบข้อร้องเรียนการทำงานของบุคลากรและเจ้าหน้าที่ของเรา เพราะว่าเรามีการบริหารจัดการที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์วางแผนกำลังคนให้เหมาะสมกับปริมาณงาน จัดตารางการทำงานให้พร้อมบริการ สร้างแรงจูงใจผ่านการเปิดโหวตบุคลากรดีเด่นประจำเดือน สนับสนุนการอบรมนอกสถานที่ เชิญผู้บริหารมาเติมกำลังใจให้กับบุคลากรทุกคน ทำให้เจ้าหน้าที่ของเรามีทักษะในการบริการอย่างแม่นยำ แก้ไข และก็รับมือกับสถานการณ์ได้อย่างดีครับ เรื่องร้องเรียนตามภารกิจหน้าที่ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพาณิชย์ เราจะทำการประสานส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการได้ตามเวลาที่กำหนด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมรายงานให้ผู้บริหารรับทราบทุกครั้งครับ
แล้วด้านเทคโนโลยีตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วครับ
เราอัปเดตให้ทันสมัยรองรับความต้องการของประชาชนอยู่เสมอครับ โดยดำเนินการในรูปแบบ Customer Centric ซึ่งเราเริ่มจากสำรวจความต้องการและข้อเสนอจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับระบบงานบริการประชาชนโดยตรง แล้วนำมาวิเคราะห์ และพัฒนาปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพงานให้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกทั้งเจ้าหน้าที่และผู้รับบริการครับ ตั้งแต่การพัฒนาระบบ Mock Account ที่ล็อกอินเพียงแค่ครั้งเดียวก็เข้าใช้งานบริการต่างๆ ของกระทรวงพาณิชย์ผ่าน Mock Application Portal ที่รวม Mobile Application ของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพาณิชย์ไว้ที่นี่ที่เดียว อย่าง Mock Event ที่ให้บริการสมัครเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ และก็ใช้ เอ ไอ ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลให้ตอบโจทย์ต่อการเข้าร่วมกิจกรรมครับ ส่วนผู้ประกอบการที่ต้องการจดทะเบียนธุรกิจออนไลน์ เราก็มีระบบ ดี บี ดี Biz Regis ที่เข้าใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมระบบติดตามสถานะผ่าน สาม ช่องทางครับ ทางเว็บไซต์ ไลน์ โอ เอ และก็อีเมลครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้ครับ และยังมีระบบ e-service ที่ครอบคลุมหลายงานบริการสำคัญ เช่น e-registration e-register e-filing Trademark e-filing และ Thailand Trade Statistics ระบบข้อมูลสถิติการค้าระหว่างประเทศของไทย
เหมือนจะหมด แต่ยังไม่หมดนะครับ เพราะเรามีของใหม่แกะกล่องอย่าง Mock e-Petition Mock e-Petition คือระบบรับเรื่องร้องทุกข์ที่พัฒนาขึ้นมาใหม่ ให้สามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานได้กับทุกอุปกรณ์ ทั้งคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน ผ่านทางเว็บไซต์ petition dot moc dot go dot th เพียง สอง ขั้นตอนง่ายๆ ล็อกอินด้วย Thai ไอ ดี หรือ Mock Account จากนั้นกรอกข้อมูลเรื่องร้องเรียนของตัวเอง หรือจะร้องเรียนแทนผู้อื่นก็ได้ พอกดส่งข้อมูลก็จะได้รับ tracking number เพื่อติดตามผลได้ตลอดเวลา ผ่านระบบ notification ทางอีเมลและ ไลน์ แบบ real time ครับ
แล้วแบบนี้ข้อมูลประชาชนจะปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัยแน่นอนครับ เพราะเรามีมาตรฐานการจัดเก็บและรักษาข้อมูลส่วนบุคคล ตามพรบคุ้มครองข้อมูลมาจัดเก็บใน Mock e-Petition Centralized Database และเชื่อมโยงข้อมูลกับ จี ซี ซี หนึ่ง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  ของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีแบบไร้รอยต่อ เพื่อป้องกันการแจ้งเรื่องร้องเรียนซ้ำซ้อนครับ
แล้วในอนาคตยังมีนวัตกรรมอะไรที่น่าสนใจอีกไหมครับ
ยังมีอีกหนึ่งนวัตกรรมครับ นั่นก็คือ MOCGo ระบบที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อสนับสนุนให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ ใช้ขับเคลื่อนการค้าเชิงรุก เพื่อเปิดประตูโอกาสทางการค้าแก่ผู้ประกอบการไทย และยังเชื่อมโยงสินค้าท้องถิ่นสู่ตลาดทั่วโลก โดยมีฟีเจอร์หลักๆ อยู่ สี่ ฟีเจอร์ครับ
และศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์ เราเชื่อมโยงข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์กับหน่วยงานภาครัฐและภาคส่วนอื่นๆในทุกมิติ เพื่อลดกระบวนการขั้นตอนงานเรียกเก็บเอกสาร ลดการใช้สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ลดความซ้ำซ้อนผิดพลาด และยังลดภาระต้นทุนได้อีกด้วยครับ
สุดยอดไปเลยครับ ถ้าอย่างนั้นการเป็นหน่วยงานต้นแบบก็ไม่ไกลเกินเอื้อมใช่ไหมครับ
จากที่เรามุ่งมั่นพัฒนางานบริการมาโดยตลอด ทำให้เราได้รับการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกระดับเป็นเลิศ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยังได้รับเกียรติจากหน่วยงานภายนอก เชิญไปเป็นวิทยากรเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้แนวปฏิบัติที่ดีสำหรับศูนย์ราชการสะดวกด้านเศรษฐกิจ และยังเปิดต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากหน่วยงานต่างๆ สำคัญที่สุด เรายังได้ยกระดับเป็นหน่วยงานต้นแบบให้กับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด เพื่อขับเคลื่อนสู่การรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกเช่นเดียวกัน และก็ยังได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติระดับองค์กรในสาขาต่างๆ อีกมากมายครับ
ศูนย์บริการประชาชนกระทรวงพาณิชย์ MOC Service Center ไม่เคยหยุดการพัฒนา เรายังคงเดินหน้ายกระดับการพัฒนานวัตกรรม ด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลตามวิสัยทัศน์ของปลัดกระทรวงพาณิชย์ และรองปลัดกระทรวงพาณิชย์ สู่การเป็นองค์กรขับเคลื่อนเศรษฐกิจการค้า ด้วยเทคโนโลยีดิจิตอลและนวัตกรรมภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย และสามารถใช้บริการได้ทุกที่ทุกเวลา
เพราะเราคือ MOC Service Center ที่ใส่ใจทุกบริการสู่มาตรฐาน GECC